ตะลุยโจทย์ความสัมพันธ์และฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อ สิบสาม ถ้าความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง คือเซตของคู่อันดับที่เป็นสมาชิกอยู่ใน R คูณ R นั่นก็คืออยู่ในจำนวนจริงนั่นเองนะคะ โดยที่มีหน้าตาฟังก์ชันนะคะ เป็นอสมการเส้นตรงที่ชื่อว่า x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ อาร์ สอง นะคะ หน้าตาเป็นเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกใน R คูณ R เหมือนกัน โดยที่ x ลบ y ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ นะคะ กราฟถามหาความสัมพันธ์ของ อาร์ หนึ่ง intersect กับ อาร์ สอง ก่อนอื่นเด็กๆไปวาดกราฟก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เรามอง อาร์ หนึ่ง เนี่ย ให้เหมือนว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ นั่นก็คือ x บวก y เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นจุดตัดแกน x นะคะ เห็นแบบนี้ปุ๊บ จุดตัดแกน x ก็คือให้ y เป็น ศูนย์ จุดตัดแกน x ก็อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ ส่วนจุดตัดแกน y ก็คือให้ x เป็น ศูนย์ ก็อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ อีกนั่นแหละ ดังนั้นเส้นแรกนะคะ เด็กๆไปดูค่ะว่ากราฟเนี่ยจะหันไปทางไหน โดยดูที่ความชันนั่นเองค่ะ ปรากฏว่าความชันครูส้มเคยสอนแล้วว่าความชันให้ดูลบหน้า x ส่วนหน้า y นะคะ ดังนั้นความชันของเขาคือลบหน้า x ก็คือลบหนึ่ง ส่วนหน้า y ก็คือหนึ่ง นั่นก็คือความชันต้องเป็นลบหนึ่ง ดังนั้นถ้าความชันติดลบแสดงว่ากราฟเส้นนี้ของเรานะคะ จะทำมุมป้านกับแกน x แล้วก็ผ่านจุด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะคะ ครูส้มก็ลากเส้นเลยค่ะ ผ่านจุด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เส้นนี้ชื่อว่า x บวก y เท่ากับ ศูนย์ นะคะ จากนั้นเราต้องการดูช่วงของเขานะคะ ซึ่งเป็นอสมการที่ x บวก y ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ก็จะมีบริเวณ สอง บริเวณนะคะ ก็คือบริเวณด้านบน กับบริเวณด้านล่างสีเขียวตรงนี้นะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องดูก่อนว่าแล้วตรงไหนล่ะที่จะเป็นจริง นั่นคือจะต้องหยิบตัวแทนจุดมาสักหนึ่งจุด อ่ะ ครูส้มเลือกหยิบจุดมาสักหนึ่งจุด ชื่อว่าจุดคู่อันดับ หนึ่ง ศูนย์ ละกัน ปรากฏว่าลองนำไปแทนในอสมการนะคะ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ x เป็น หนึ่ง y เป็น ศูนย์ ปรากฏว่า หนึ่ง ไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าจุดที่ครูส้มเลือกมาเนี่ยไม่จริง ทางนั้นถ้าไม่จริงแสดงว่าครูส้มต้องไม่เอาบริเวณที่มีคู่อันดับ หนึ่ง ศูนย์ อยู่ นั่นก็คือจะต้องไม่เอาบริเวณสีชมพู แสดงว่าเส้นนี้ครูส้มต้องเอาบริเวณสีเขียวแน่นอนนะคะ จากนั้นไปดูเส้นที่สองค่ะ อาร์ สอง ของเรา บอกว่าชื่อว่า x ลบ y น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ครูส้มก็จะมอง อาร์ สอง ว่าให้เขาเป็น x ลบ y เท่ากับศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็รู้แล้วล่ะว่าจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y เนี่ยก็อยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์เหมือนกันนะ เพราะว่าจุดตัดแกน x ก็คือให้ y เป็นศูนย์ จุดตัดแกน y ก็คือให้ x เป็นศูนย์ ยังไงก็อยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะคะ แต่สิ่งที่จะต่างไปก็คือดูความชันค่ะ ความชันคือลบหน้า x ส่วนหน้า y เหมือนเดิม ปรากฏว่าลบของหน้า x ก็คือลบหนึ่ง ส่วนหน้า y เป็นลบหนึ่ง ตัดทอนกันได้หนึ่ง ความชันจะต้องทำมุมแหลมกับแกน x แน่นอนค่ะครูส้มก็ลากเส้นผ่านจุดศูนย์ศูนย์ไปนะคะ และเรียกเส้นนี้ว่าเส้นตรง x ลบ y เท่ากับศูนย์ คราวนี้หน้าตาของ อาร์ สอง เนี่ยเขาเป็นอสมการนะคะ ที่ชื่อว่า x ลบหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเส้นสีส้มของเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งบริเวณออกเป็นสองบริเวณเหมือนกันนะคะ คือบริเวณสีส้มก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ กับอีกบริเวณหนึ่งค่ะ คือบริเวณสีฟ้าตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องไปดูก่อนว่า อ้าว แล้วบริเวณไหนล่ะที่เป็นจริง นั่นก็คือเลือกตัวแทนจุดมาหนึ่งจุดค่ะ เหมือนเดิม ครูส้มลองเลือกตัวแทนจุดนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นจุดที่เรามองเห็นง่ายๆ นั่นคือ x เป็นลบหนึ่งและ y เป็นศูนย์ จากนั้นลองนำไปแทนในอสมการที่ชื่อว่า x ลบหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดูนะคะ โดยนำลบหนึ่งไปแทนที่ x ลบ y คือศูนย์ จับมาน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่ ปรากฏว่าลบหนึ่งลบศูนย์ได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์จริง แสดงว่าบริเวณที่ครูส้มต้องการเนี่ยจะต้องเป็นบริเวณที่จุดลบหนึ่งศูนย์อยู่ นั่นก็คือบริเวณสีส้มที่เลือกมานั่นเองค่ะ ดังนั้นบริเวณสีฟ้าที่ครูส้มแลเงาไปเนี่ยไม่ใช่บริเวณที่เราต้องการค่ะ เราก็เลยเอาออกไปนะคะปรากฏว่าเด็กๆก็จะเห็นบริเวณของสีเขียวกับสีส้มนะคะ ที่ซ้อนทับกัน เพราะโจทย์ต้องการข้อนี้ให้มัน intersect กันค่ะ แสดงว่าต้องการบริเวณที่ อาร์ หนึ่ง ซ้ำกับ อาร์ สอง นั่นก็คือต้องเป็นบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นคำตอบนะคะ ก็เลยไม่มีข้อใดถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าไม่สัมพันธ์กับกราฟสักข้อหนึ่งเลย เพราะคำตอบข้อนี้จะต้องตอบให้อยู่ในรูปของ นี่เลยค่ะ มีเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ และบริเวณที่ต้องการนะคะ คือบริเวณนี้เท่านั้นค่ะ อ่า ซึ่งไม่มีคำตอบข้อใดถูกเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย